ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้วันพฤหัสที่ 23 พฤษภาคม 2567 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ 07 ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาออก 253 710 ครับ ส่วนเลขล่างก็ออก 37 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของปู่ 07 งวดที่ผ่านมาก็เขาแต่เลขวิ่งนะพี่น้อง ครับ พุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 เน้นที่ 2 พี่น้อง 2 บ่มา มา 3 แต่ว่าจับคู่บ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ 33 34 35 ออก 37 นะครับ เอา มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ผมติดตามครับผม
วันศุกร์ที่ 24 24 พฤษภาคม 67 นะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ครับ ปู่ 07 นะครับ เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์กันบนล่างวิ่งรูด3 กับ 5พี่น้อง3 กับ 5เด่นที่5นะพี่น้อง ครับ3 4 3 5 3 6นะครับ4 4 4 5 4 6นะครับ5 4 5 5 5 6นะครับ ครับงวดนี้บ่มีเลขกันเป่ากันนั่นพี่น้องเนาะ กันเบิ้ล ครับปูเน้นที่หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับติดหากันนี้มี3 5 4 5 5 5 5 4 4 5กลับกัน กับ5 6นำนะพี่น้อง ครับอันนี้เฉพาะ ปูเน้นให้ที่หาติดหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมี4 5 5 4กลับกันไว้นะพี่น้อง เอาวันนี้พ่อแต้มขออวยพรควายเข่าควายแตกปังๆเด้อปูเอ้ย <laughs> FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาชัดเจนนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนา 24 พฤษภาคม 67 บนล่างนะพี่น้อง 3 กับ 5 เน้นที่ 5 ครับ 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6 ครับปู 07 นะครับ ปกติปูที่มีกันเบิ่นกันเป่าพี่น้องงวดนี้บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 67 เนาะพี่น้อง กับลาวพัฒนาปู่ 07 ครับบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 5 เน้นที่ 5 นะครับ ครับจับคู่กับ 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6เนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาก็เอานำเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะพี่น้องเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม